สวัสดีครับชายเที่ยวครับผมคลิปนี้มารีวิว JR East Pass Tohoku 5 Day นะครับเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ JR East Pass เนี่ยก็คือบัตรเหมาจ่ายค่ารถไฟนั่นเองนะครับ ของโซน tohoku นั่นเองนะฮะราคาอยู่ที่ 30,000 เยนนะครับหรือประมาณ 6,000 กว่าบาทนะอันนี้ก็จะสามารถขึ้นรถไฟฟรีได้ 5 วันนะของ JR แล้วก็ชินคันเซ็นด้วยนะครับบัตรนี้ก็จะเหมาะกับคนที่เดินทางไปนอกเมืองโตเกียวนะครับไปที่ไกลๆโซน tohoku นะครับสำหรับบัตรนี้นะครับเราจองออนไลน์มานะกับคุกนะพอมาถึงญี่ปุ่นเนี่ยเราต้องไปแลกตั๋ว ตัวจริงนะครับ JR East Pass นะครับที่ JR Office นะครับ หลังจากผ่านตม.ที่ เราลงนาริตะนะเราก็จะมาแลกตั๋วที่นี่นะครับเดี๋ยวจะพาไปแลกตั๋วกันครับไปดูเลยครับ พอลงมานะครับเราก็ให้หา JR Office นะครับนี่เป็นแบบนี้นะครับนี่เห็นไหมครับ อันนี้เขาจะเปิดประมาณ 8:30 นนะเราก็มาถึงก่อนก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราจะพาไปแลกบัตรทำยังไงนะครับไปดูกันเลยครับ เข้ามาแล้ว
แล้วก็ โชว์ตั๋วที่เราไอ้นี่มานะ จองมาทางแอปพลิเคชัน Klook แล้วก็เดี๋ยวยื่นคอมพาสปอร์ต
This is a Tohoku area 5 days.
Yes.
From today?
Yes.
Okay, 7 PS。はい、ありがとうございます。じゃあ、may I have the passport? From today, 1, 2, 3, 4, 5 day until the 12. Is okay?
Yes. Okay.
And where are you going today?
ยามากาตะ
山形ね。山形行ける
ชินคันเซ็น can
新幹線ね。それとめっちゃ Anyway, due to the Today, due to the much snow, some train has been canceled.
Yeah.
So, そうね、The Narita Express 9, the next 9:16 Tokyo arriving 10:17.
But I'm afraid 10:52 also 11 the Shinkansen has been canceled. And the 12 is already full. So now it's available just 1 o'clock. It's a Shinkansen.
บ่ายโมง
<laughs> You have a much time in Tokyo.
โอเค
It's okay?
โอเคโอเค
โอเค โอเค
โอเค หรือว่าจะลองดูเป็นอีกอันหนึ่ง
These are your main pass. It's a JR East Pass Tohoku Area 5 day,
Yeah.
starting from today 8 until the 12.
โอเค
So you need to distance every time to through the gate, like a ticket.
Every time
Every time needed.
อ่ะ
Anyway, this is the most important. The reserve seat ticket. So the first one, the Narita Express 9:16 Narita to Tokyo Station. You have a reserve your seat together.
โอเค
The next is the Shinkansen. So it's the noon, the 1 o'clock, it's a Tsubasa Shinkansen, Tokyo to Yamagata Station, and then also reserve seat.
อ่า
โอเค
Okay?
Thank you.
はい。The train leaving from track 1, the gate just behind here.
Thank you.
はい。
あ りが と う ございます
Thank you. Have a good day. Thank you.
งานจะเข้าเอา
ได้
เขา
ได้ออกเดินทางกี่โมงบ่ายโมง
บ่ายโมง โอเค
เนื่องจากหิมะตกหนักก็ยังดีนะที่ว่าเขาจองให้เลย
ต่อไปก็ ไปเน็ก
ใช่ไปก่อน
คืออันนั้นคือเขาจองตั๋วให้ก็คือ
ใช่
ตั๋วหลัก
นี่อันนี้จะเป็นตั๋วหลักนะห้ามทำหาย
ตั๋วหลัก แล้วก็ เราก็จะมีตั๋วที่นั่งจาก
นั่งเน็กจากสนามบินนาริตะเข้าโตเกียว station เพื่อไปต่อชินคันเซ็นที่จะไปยามากาตะ
ใช่ ไหน
อ่ะ
ไปเลยหรือเปล่า
ไปนี่ตอนนี้กี่โมงอะ8:41ของเราออก9:16นะ
อ่ะไปเลยดีกว่า
ไปเลยไปรอก็ได้อะ
นี่นะ
แต่ก็ยังมีเวลาซื้อขนมปังอะไรอย่างเงี้ยอ่ะไป
ซื้อข้างในก็ได้ ไปกินตรงไปกินที่นั่นเลย
เนาะ เขาก็จะเขียนให้นะอันไหนอันที่หนึ่งอันที่สองเนาะเพราะว่าเราต้องไปต่อหลายต่อเนาะ
เอา
การงง
เออ
อ่ะ
เอาที่หนึ่งมาเลย กับ
กับอันนี้อ่ะถือแยกกันนะ
เนี่ย
โอเคคู่กันต้องสอดเข้าไปพร้อมกันทุกครั้ง
นี่ นี่ตัวเน็ก
ต่อไปเป็นวิธีใช้งานนะครับ
โอเค แค่นี้เองได้แล้วแล้วก็ลงมาในตะต่อ
นี่ฮะเราสามารถไปเมืองต่างๆได้เลยนะครับนี่ฮะ
นี่ไงชินคันเซ็น
นอกจาก
จากนี้นะครับมันยังไปได้อีกเยอะมากนะครับเราคงพูดไม่หมดนะครับเอาเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะฮะ แล้วก็ เราสามารถที่จะใช้ขึ้นรถไฟ JR นะครับเที่ยวในโตเกียวได้อีกด้วยนะครับไม่จำกัดนะครับภายใน5วันของเราในสิทธิ์ของเรานะครับผม นี่ฮะแบบนี้ฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Travel ของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ